เมนูเจวันนี้ ผัดเปรี้ยวหวานเจ
ตอนนี้น่ากินมาก ตอนนี้โกชิจะลองชิมดูก่อนนะครับ
มันก็จะรสชาติออบผักและก็มะเขือเทศนะครับ ชิมแล้วครับ
ไม่กินให้หมดนะครับ
กับความสนุกมากมาย
ในมหาชัยชาแนลเย้ สวัสดีครับโกชิเองครับวันนี้โกชิก็จะมาทำผัดเปรี้ยวหวานเจ
เป็นยังไงบ้างครับโกเจวันแรก
ก็ดีครับ ก็1 ปีกินเจนี่มีครั้งเดียวนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรกของเทศกาลกินเจนะครับเขาก็กำลังขึ้นเสาโกเต็งกันนะครับ
แล้วโกชิไม่ไปอาร์มเหรอครับ
อ๋อยังไม่ไปหรอกครับเพราะว่าต้องเคลียร์การบ้านให้เสร็จก่อนครับ
โอเคเดี๋ยวรีบทำเมนูนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวอาร์มด้วยกัน
ส่วนผสมก็จะมี ซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรสเป็นซอสปรุงรสเจนะครับ น้ำตาล ซีอิ๊วขาวเป็นซีอิ๊วขาวเจนะครับน้ำมันพืช ส่วนเนื้อสัตว์ก็จะมี เต้าหู้เหลือง ลูกชิ้นเจ ไส้ไก่เจ และผักก็จะมี แตงกวา เห็ดนางรมหลวง มะเขือเทศ และเห็ดที่เมจิขาวนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ สับปะรดภูเก็ต เพื่อนๆอย่าลืมดูนะครับ ว่าข้างขวดเป็นเจหรือไม่ครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ เริ่มด้วยหั่นเต้าหู้ เราก็จะหั่นเป็นสองท่อนอย่างนี้นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็จะหั่นแบบนี้นะครับชืบ ชืบ แล้วเราก็ทำเหมือนกันอีก ส่วนหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ส่วนลูกชิ้น กับไส้ไก่นะครับโกชิก็จะไม่หั่นนะครับ เพราะว่ามันเล็กอยู่แล้วครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะปอก เปลือกแตงกวากันนะครับ เราก็จะปอกนี้ครับ นี่ นั่งอย่างนี้ นี่ครับ อย่างนี้ครับ เราก็จะปอกเลยครับ แล้วก็จะปอกหัวแค่ ให้มันออกนิดนึงนะครับ เพราะไงเดี๋ยวเราก็กินเปลือกมันด้วยครับ
มีวิตามินใช่ไหมเปลือก
ใช่ครับ ไส้มันก็คือเมล็ดมันนั่นเองครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เราจะขูดไส้หรือเมล็ดมันออกนะครับ อย่างนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เราจะเอาแต่ แตงกวานะครับ ไม่เอาเมล็ดแตงกวา เดี๋ยวเราไม่เอาไส้มันนั่นเองครับ เมื่อเราเอาไส้มันออกเหลือแต่แบบเนื้อแตงกวาอย่างนี้นะครับ แล้วก็คว่ำลงอย่างนี้ แล้วก็หั่นตามแนวนี้นะครับ
อ๋อหั่นแบบ ทะแยงทะแยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หั่นให้ชิ้นเท่าๆกันนะครับ โอเคนะครับ มะเขือเทศเราก็จะ หั่นอย่างนี้นะครับ ลองมือนะครับ แล้วเราก็จะหั่นอีกอย่างนี้อีกทีนะครับ เพราะว่าเราต้องการ4ชิ้น นี่นะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ ก็จะได้เป็น4ชิ้นแบบนี้นะครับ ส่วนสับปะรดนะครับ แล้วก็จะหั่นพอดีคำนะครับ แล้วก็จะหั่นหัวมันออกนะครับ เพื่อให้สับปะรดกินได้ แล้วเราก็ปอกเปลือกมันออกครับ นี่เห็น นี่ครับ ก็หั่นหางครับ จากนั้นเราก็หั่นครึ่ง ระวังมือนะครับ แล้วก็ ค่อยๆหั่นนะครับ ระวังด้วย โอเค อย่างนี้ครับ นี่ แล้วเราก็ผ่าครึ่งอีกรอบนึง เพราะโกชิจะแบ่งเป็น4ส่วน อย่างนี้ครับ นี่ อย่างนี้เลยครับ ก็จะได้4ส่วนนะครับ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ
นี่นะครับ เด็กๆไม่ชำนาญระวังนะครับสับปะรด
เพราะ
มันจะเข้ามือ
ใช่ครับ นี่ครับ แล้วเราก็ทำต่อเลย
หอมมากเลยครับสับปะรดภูเก็ต
ใช่ครับ
หอม น่าจะไปทำจิ้มพริกกับเกลือ
เมื่อเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มผัดกันเลย ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมัน รอให้น้ำมันร้อน เราก็จะใส่ ของที่สุกยากลงไปก่อนนะครับก็คือ ไส้ไก่ลูกชิ้นหมูและเต้าหู้เหลืองนะครับ ผัดเลยครับ
โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำไมเราไม่ใส่กระเทียมเจียวหอมๆนะครับ
พ่อกินเจเขาไม่ให้ใส่กระเทียมนะครับ
อ๋อ
อาหารเจใส่ไม่ได้
กินเจก็ห้ามกินกระเทียมนะครับ
พอเราผัดจนเริ่มสุกประมาณนึงนะครับ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครับ
โอเค
และเราก็จะเริ่มปรุงรสเดี๋ยวขอผัดนิดนึงก่อนครับ
ใครที่ ไม่ อยากกินเนื้อเทียมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเมนูนี้ทำเพื่อให้เด็ก อยากจะกินเจนะครับ โลกสวยก็ไม่เป็นไร
โอเคแล้วเราก็ใส่ผักลงไป แล้วเราก็ผัดต่อเลยครับ
โอ้โหนี่กินได้หลายบ้านเลยนะ
ใช่ครับ ผมว่ามันเยอะมากๆ ผัดต่อเลย แล้วก็ผัดประมาณนึงนะครับ แล้วเราก็ใส่แตงกวา กับ สับปะรดลงไปเลยครับ และผัดต่อ
ก็ อันไหนก่อนหลังก็ได้นะครับผักอันไหนสุกยากก็ใส่ก่อนผัดลงไปเลย โอ้โหตอนนี้หอมแล้วนะครับ
โอเคเราก็จะใส่น้ำนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันไหม้
ใส่น้ำนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ปรุงรส
โอเคเราจะมาเริ่มปรุงรสกันเลยใส่น้ำตาล ซอสมะเขือเทศ และสุดท้ายซอสปรุงรสเจนะครับ โอเคแล้วก็ผัดให้เข้ากัน
แล้วถ้าป๋าจะใส่
เนี่ยครับ
เริ่มหอมมากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้
มันจะออกกลิ่นสับของสับปะรดนะครับ
แล้วป๋าจะใส่ ต้นหอมได้ไหม
อ๋อใส่ไม่ได้ครับเพราะว่า กินเจเขาก็ไม่ให้ใส่เหมือนกันครับต้นหอม
โอเคกระเทียมก็ใส่ไม่ได้ต้นหอมก็ใส่ไม่ได้ ปรุงรสก็ได้นิดหน่อยนะครับ โอเคตอนนี้เริ่มหอมเข้าที่แล้วเดี๋ยวเราร้อยมันเดือดนิดนึง นี่นะครับตอนนี้น่ากินมาก โกจิจะลองชิมดูก่อนนะครับ
มันก็จะรสชาติออกผักและก็มะเขือเทศนะครับ
ได้หรือยังครับหวานมันเค็ม
ก็เพราะว่าได้เลยแหละครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลย นี่นะครับ
หน้าตาน่ากินมากครับกลิ่นหอมด้วย
ผัดเปรี้ยวหวานเจ โดยโกจิ
เสร็จแล้วนะครับผัดเปรี้ยวหวานเจสไตล์โกชิ
โอเคดูนะครับ ไม่บอกไม่รู้เลยว่าเป็นเมนูเจ ควันรุยๆเลยน่ากินมาก
ใช่ครับแล้วก็มีกลิ่นหอมมากด้วย
นี่เราไม่ใส่กระเทียมเราไม่มีต้นหอมนะ ยังน่ากินขนาดนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลย
ครับ จบ